เมียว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 หลวงปู่มาแล้วโอ้โห ปู่กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับเมียวเมียวก็ออกมารับกันเช่นเคยเช่นเดิมทุกวันทุกวัน เดินมาเดินมา รับหลวงปู่กันวันนี้อากาศ สบายสบายเนาะฝนทิ้งช่วงไปแล้ว ฝนตกน้อยลงแล้วมีที่ว่างให้เราได้เดินเล่นกันบ้างแล้ว น้องนางแมวก็ออกมารับหลวงปู่กันเช่นเดิมเช่นเคยครับวันนี้ รอรับกันอยู่หน้าศาลาพระ หน้าศาลาพระนี้น้องไม่ออกไปข้างนอกนะครับ เด็กๆก็มีความสุขกันดี ในแต่ละวันก็ออกมารับกันเช่นนี้ทุกวันทุกวันครับก็ขอ นำภาพความน่ารักของน้องน้องเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ทุกๆวันที่ เขาออกมารับหลวงปู่กันเช่นนี้ ครับก็ขอนำภาพ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ